สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ คีโน่เป็นไรก็ไม่รู้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อุตส่าห์คว้าที่ 3 แล้วในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ในเกมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูแล่มไปได้2-1หนึ่งในความดีความชอบต้องยกให้กับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านดาบิด DKR ครับทำสิ่งที่เหลือเชื่อครับ สามารถจะเซฟลูกจุดโทษเอาไว้ได้ จุดอ่อนของ DKR ที่ทุกคนรู้นะครับนอกเหนือจากการใช้เท้าก็คือเรื่องของการเซฟจุดโทษนี่นะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้แย่มากๆนะครับ แต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเขาช่วยเซฟจุดโทษให้เรานะครับ จริงๆจังหวะดังกล่าวเนี่ยเราโดนไปก่อนลูกหนึ่งถ้าเสียลูกที่2นี่ก็น่าจะจบเลย โอกาสที่จะกลับมาก็คงจะแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแมนยูกลับมาได้จริงแล้วต้องยกความดีความชอบให้กับทางด้านดาบิด DKR จบไปแล้วไหนไหนกันไหนแล้วนะครับ ขอพูดถึงเกมค่ำคืนที่ผ่านมานิดนึง เป็นเกมที่สนุกมากครับ คือทั้งสองฝ่ายนี่ไม่มีความตึงเครียดนะครับ ก็เลยแบบเปิดเกมใส่กันอย่างเมามันครับโดยเฉพาะแมนยูโอ้โหต้องชมนะครับว่ากองกลางกับกองหน้านี่มันแสดงแห้วจริงๆครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยกองหลังนี่แทบจะไม่ได้ทำงานเลยนะครับแต่ว่าพอเจอสวนกลับมาแต่ละทีแต่ละทีนี่ก็ เหนื่อยหอบพอสมควรทีเดียว คนที่ต้องชมนี่ต้องเป็นทางด้านในสายตาของอาจารย์นี่อาจารย์ชื่นชมทางด้านไทรันมาเลเซียนะครับสุดยอดจริงๆ ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับในบรรดากองหลังนี่ต้องบอกเป็นไทรันมาเลเซียเลยนะครับแต่กองกลางกองหน้านี่ต้องเรียกว่าใกล้ๆกันครับฝั่งขวานี่อาจจะดูเงียบๆนะครับฝั่งขวานี่คือแบบ การเติมเกมบุกนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับสู้ฝั่งซ้ายไม่ได้โดยเฉพาะตอนที่มีการาโชอยู่ครับกับทางด้านไทรันมาเลเซียนี่โหเติมเกมกันสนุกจริงๆ เอาทีนี้มาดูทางด้านคีโน่หน่อยละกันครับเป็นไรเนาะอยู่ๆอารมณ์ไม่จอยมาจากไหน รอยคีนครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรจะเก็บทางด้านดาบิด DKR เอาไว้ใช้งานต่อไป โดยบอกว่าการที่ DKR ได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมมันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรซะด้วยซ้ำไป เอ้าอะไรกันเนี่ย DKR นี่คว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับเก็บคลีนชีตได้มากที่สุด 17 ครั้ง หลายคนก็ตำหนินะครับว่าเขาเล่นผิดพลาดบ่อยจนเกินไปนะครับไม่ควรที่จะได้ลงเล่นให้กับทีมต่อ โดยผู้รักษาประตูชาวสเปนกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ คีโน่นะครับบอกว่าแมนยูจำเป็นต้องปรับปรุงเรื่องเกมรับจากฤดูกาลล่าสุด เพราะว่าเกมรับของพวกเขามันแย่มากๆ นักเตะแมนยูต่างก็ไปตบหลัง DKR แบบเฮฮาแต่ถ้าเป็นผมผมจะปล่อยเขาออกจากทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด จริงๆแล้วไม่ต้องไปตบหลังเขาหรอก มันเป็นการกระทำที่น่าขันสิ้นดี การเซฟประตูมันเป็นงานของเขาอยู่แล้วสำหรับผมเขาไม่เหมาะกับทีม เขาไม่ใช่คนที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปอยู่ในจุดที่ทำให้ทีมได้แชมป์ เอาแล้วเก็บไว้เป็นมือสองได้ไหม ไม่ คุณไม่ควรจะเก็บเขาเอาไว้เป็นมือสอง เขาเองก็ไม่อยากเจอกับสถานการณ์แบบนั้น เขาเองก็ไม่อยากอยู่ต่อเพื่อที่จะเป็นตัวสำรองอยู่แล้ว เขาทำผลงานได้โอเค คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอยู่บ้าง แต่มันเป็นเรื่องใหญ่ตรงไหนเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสำเร็จที่ทีมทำได้ต่างหาก ผมคิดว่าฤดูกาลนี้เขามีจังหวะที่เล่นพลาดเยอะจนเกินไป จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาก็เคยพยายามที่จะย้ายออกจากสโมสรแล้วก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดมาก่อนแล้วนี่ จะสัวฟูแล่มนะครับต้องการอยากจะได้ตัวเฟร็ดนักเตะมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับมาโกซิลวานะครับผู้จัดการทีมของฟูแล่มได้มีการพูดคุยกับเฟร็ดครับทันทีหลังจากจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูแล่มไปได้2-1 เกมนี้เฟร็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับให้ทางด้านคริสเตียน เอริกเซนลงสนามบางคนมองว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของนักเตะชาวบราซิเลียนในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ได้นะครับข่าวการย้ายทีมของเขานี่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อมีการไปแอบ เก็บภาพได้นะครับจังหวะที่มาโก้ซิลวาผู้จัดการทีมของฟูแล่มได้มีการพบปะพูดคุยกับเขานอกสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นักเตะแมนยูเดินผ่านไปหลายคนนะครับซิลวาไม่ได้มีการทักทายหรือพูดคุยครับพอเห็นเฟสมาเท่านั้นแหละครับเขารีบดึงมาคุยด้วยท่ามกลางความสงสัยของแฟนบอลว่า2คนนี้นี่คุยกันเรื่องอะไรครับเฟสนี่เหลือสัญญาอยู่กับแมนยูอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา คำให้สัมภาษณ์ของทางด้านเอริกเทนฮากนะครับส่งสัญญาณไปที่ตระกูลเกรเซอร์โดยตรงครับ โดยทางด้านเอริกเทนฮากเตือนนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่จะต้องลงทุนในซัมเมอร์นี้ถ้าหากต้องการที่อยากจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่แมนยูทำได้แค่ไปยืมตัวแบ็คเฮิร์สนะครับมาเซล ซบิเซอร์และก็แจ็คแบทแลนด์ในขณะที่คู่แข่งทีมอื่นๆนี่ยังคงทยอยเซ็นสัญญาคว้านักเตะเข้าสู่ทีมอย่างบ้าคลั่งครับ เอริกเทนฮากนี่สุดท้ายก็พาทีมนี่จบในอันดับที่3นะครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง15คะแนน แต่บอกนะครับว่าสโมสรรู้ดีว่าถ้าหากคุณต้องการที่อยากจะจบ top 4และสามารถที่จะแข่งขันคว้าแชมป์รายการต่างๆในลีกได้คุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนไม่อย่างนั้นคุณไม่มีโอกาสไม่มีทางเพราะว่าสโมสรอื่นๆเนี่ยเขาจะมีการลงทุนเราเห็นมาแล้วในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาทุกๆสโมสรพวกเขาก็มีการลงทุนครั้งใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าเราไม่แต่ดูสิสุดท้ายเราก็ยังทำได้ดังนั้นผมภูมิใจกับทีม ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอริกเทนฮากโดนเบรกนะครับตระกูลเกเซอร์นี่เบรกหน้าขมำเลยว่าไม่ให้ไปซื้อนักเตะครับทำได้แค่ยืมตัวเท่านั้นเองตอนนี้บอกแล้วนะครับว่าไม่รู้แหละคุณจะต้องซื้อนักเตะให้กับผมนะในซัมเมอร์นี้ผมอุตส่าห์พาทีมจบในอันดับที่3ทั้งที่มีทรัพยากรใช้อย่างจำกัดถ้าหากไม่ลงทุนแล้วบอกว่าต้องการให้ทีมคว้าแชมป์มันก็เป็นเรื่องยาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องเร่ง speed นิดนึงนะครับในเคสของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเมื่อมีรายงานข่าวบอกว่าสิงห์บลูเชลซีครับมีการติดต่อไปที่เอเจนต์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของสปาเลตินะครับกำลังจะกลายเป็นอดีตผู้จัดการทีมของนาโปลีออกมาบอกนะครับว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่ว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเขาก็สามารถที่จะยกระดับทีมนั้นได้ครับ เชลซีนี่ก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะที่เราต้องการอยากจะได้นะครับหลายๆคนก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนรวมถึงทางด้านดูซานวาราโฮวิชด้วย แต่ข้อได้เปรียบของพวกเขานะครับคือเขามีข้อได้เปรียบแล้วก็มีข้อเสียเปรียบข้อเสียเปรียบของพวกเขาคือไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ข้อได้เปรียบของพวกเขาคือพวกเขามีเจ้าของสโมสรที่สามารถจะทุ่มเงินงบประมาณในการกระชากตัวนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้ ไม่ใช่เฉพาะจ่ายค่าตัวให้กับต้นสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านยูเวนตุสหรือกับทางด้านนาโปลียูเว่นี่ก็คือทางด้านดูซานนะครับอีกหนึ่งนักเตะเนี่ย พวกเขายังสามารถที่จะให้ค่าเหนื่อยในระดับที่นักเตะพึงพอใจได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือถ้าจะไปเอาค่าเหนื่อยถูกๆให้กับนักเตะเหล่านี้ดูแล้วยังไงพวกเขาก็ไม่มานะครับซูเปอร์สตาร์เหล่านี้นี่ต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยระดับสูงๆครับตามรายงานข่าวจากทางด้าน Give Me Sport นะครับนักข่าวที่ชื่อว่ากาเลติบอกว่าพวกนักเตะเนี่ยก็คือต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับเชลซีพวกเขาสามารถที่จะตกลงเรื่องรายละเอียดส่วนตัวได้แบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับกับสิงห์บลู ถ้าหากเชลซีได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับในฤดูกาลหน้านี่โหรับประกันได้เลยนะครับว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้นักเตะซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เข้าสู่ทีมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆแต่ก็เนาะไม่รู้จะไปบอกให้ speed ได้ยังไงครับในเมื่อตอนนี้นี่เรื่องของการขายทีมก็ยังไม่เสร็จครับ BBC ครับรายงานข่าวเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูครับบอกว่าอาจจะมีการหักมุมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตระกูลเกรเซอร์ยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะครับแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าท่านชีคจะมีการยื่นข้อเสนอรอบที่ 5 ให้กับพวกเขาพิจารณาโหนี่ก็ยื่นข้อที่ 4 มาแล้วนะครับโทรสายตรงไปที่ตระกูลเกรเซอร์ เกรเซอร์นี่ยังคงดึงเกมต่อไปนะครับแล้วพวกเขามั่นใจนะครับว่าจากข่าวที่ออกมาท่านชีคดูเหมือนว่าตัวเองนี่จะเป็นรองฝั่งของเซอร์จิมเพราะฉะนั้นท่านชีคนี่เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 5 ครับให้กับฝั่งตระกูลเกรเซอร์พิจารณาโอ้ดึงเกมได้ยอดเยี่ยมจริงครับสำหรับทางด้านตระกูลเกรเซอร์ครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ twist ไป twist มาอีกมากน้อยขนาดไหนครับโยนกันไปโยนกันมาอยู่อย่างเงี้ยครับ โยนจนผู้ชมนี่ปวดหัวแล้วครับแบบเดี๋ยวก็ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะตบหน้าเน็ตให้มันจบๆสักทีครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ